สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Aksorn Onlearn วันนี้ทุกคนก็มาพบกับครูแนทอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เด็กๆ คะ ตั้งแต่เปิดเทอมกันมาเนี่ย เราก็ได้เรียนเนื้อหากันไปเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสระอ่าหรือว่าเรื่องของการอ่าน การตั้งคำถามใช่ไหมคะเด็กๆ เรื่องมาตราตัวสะกดอ่าเราเรียนอะไรไปบ้างคะ มาตราแม่กก แม่กล แม่เกิลอ่าแล้วก็อีกหลายมาตราเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้เนี่ยครูแนทจะพาพวกเรามาเรียนเรื่องใหม่เลย เป็นเรื่องใหม่แกะกล่องเรื่องใหม่ล่าสุดเลย นั่นก็คือเรื่อง การเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านนั่นเองอ่ะชื่ออาจจะยาวนิดนึงนะคะ ชื่อว่าหลักการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่าน หลักการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่าน เด็กๆอาจจะงงว่าหลักการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านคืออะไร ครูแนทแปลความหมายให้ง่าย ๆว่ามันคือวิธีการอ่ามันคือวิธีการวิธีนึงแหละ ในการที่ เราจะเล่าเรื่อง ให้คนอื่นฟัง สมมุติว่าเด็กๆอ่านการ์ตูนหรืออ่าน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  อ่านนิทานเรื่องนึงอ่านนิทานมาเรื่องนึง ความยาวของนิทานนั้นอะประมาณสิบหน้าอ่าสมมุติเด็กๆอ่านนิทานที่ยาวประมาณสิบหน้า ปรากฏว่าคุณแม่คุณแม่ของพวกเรา คุณแม่ของเด็กๆก็เดินมาแล้วก็ถามเด็กๆว่า อ่ะอ่านอะไรอยู่ เด็กๆก็บอกว่าอ๋ออ่านนิทานอยู่ แล้วคุณแม่ก็ถามหนูว่า อ่านเรื่องอะไรอะเล่าให้ฟังหน่อยสิ อ่านี่แหละค่ะเด็กๆในการเล่าเรื่องเนี่ยเด็กๆก็จะไม่ได้เล่า สมมุติว่าเด็กๆจะเล่าเรื่องให้คุณแม่ฟังอย่างเงี้ยเด็กๆก็จะไม่ได้เล่าทั้งสิบหน้าใช่ไหมคะเด็กๆจะไม่ได้เล่าตั้งแต่กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วแล้วก็เล่าให้คุณแม่ฟังเหมือนกับที่เราอ่าน แล้วก็ไปจบให้คุณแม่ฟังว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่างนี้ค่ะคุณแม่ ไม่ใช่เพราะถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเราจะไม่เรียกว่าการเล่าเรื่องย่อใช่ไหมคะเด็กๆอ่าแต่เราจะเรียกว่าเป็นการอ่านให้คุณแม่ฟังมันจะไม่ใช่การเล่าเรื่อง แล้วประเด็นคือการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านเนี่ย มันมีวิธีการยังไงบ้างเนาะเด็กๆวันนี้แหละค่ะครูแนทจะพาพวกเรามารู้จักก่อนก่อนอื่นพวกเราจะต้องรู้จักกับคำว่าเรื่องย่อและการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านก่อน ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้วเนี่ยครูแนทจะเข้าสู่เนื้อหาเลยค่ะ ตั้งสติแล้วหายใจเข้าลึกๆนะคะเด็กๆไม่ต้องตกใจกับตัวอักษรที่มันอาจจะดูเยอะแต่ว่าเป็นตัวใหญ่อ่าเด็กๆลองฟังที่ครูอธิบายดูนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการเล่าเรื่องย่อเด็กๆต้องรู้จักก่อนว่าเรื่องย่อคืออะไรใช่ไหมคะอ่าก่อนที่เราจะเล่าได้ว่าเรื่องเอ่อก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องย่อให้ใครฟังได้เด็กๆต้องรู้ก่อนว่าอะไรคือเรื่องย่อเรื่องย่อหมายถึงอะไรอ่า เรื่องย่อที่พวกเราเคยได้ยินกัน เรื่องย่อเนี่ยมันหมายถึงการที่เราทำไมคะเด็กๆสรุปค่ะ เราสรุปเรื่องราว ตั้งแต่ต้นจนจบ นั่นคือการเล่าเรื่องย่อ เรื่องย่อหมายถึงการที่เราเนี่ยสรุปเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ ย้ำว่าตั้งแต่ต้นจนจบ ในเรื่องที่พวกเราอาจจะทั้งได้อ่านได้ดูหรือได้ฟัง เพื่ออะไรคะเด็กๆเพื่อให้พวกเราเข้าใจอ่าเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดแบบ สั้นๆสมมุติว่าเด็กๆฟังครูสอนฟังครูแนทสอนก็ได้หรือว่าฟังคุณครูประจำชั้นคุณครูที่โรงเรียนสอน คาบหนึ่งเด็กๆอาจจะเรียนสัก ยี่สิบนาทีอ่ายี่สิบนาทีสามสิบนาทีครูก็พูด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 ไปเลย สมมุติว่าเราเรียนเรื่องมาตราตัวสะกดแม่กลอ่ะเราเคยเรียนมาแล้วมาตราแม่กล เด็กๆก็ฟังในสิ่งที่ครูแนทสอนหรือว่าคุณครูคนอื่นๆสอน แล้วเด็กๆก็มาสรุปว่าอ่ะสรุปจากที่ครูพูดมาทั้งหมดยี่สิบนาทีไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเอ่ยอธิบายทุกสิ่งทุกอย่าง สรุปว่าเรื่องมาตราตัวสะกดในมาตราแม่กล มีอะไรบ้าง อ่านั่นแหละเด็กๆและเด็กๆสามารถบอกได้ว่ามาตราแม่กลมีตัวสะกดคือนอหนูยอหญิงรอเรือลอลิงวอแหวนเอ้ยไม่ใช่นอหนูยอหญิงรอเรือลอลิง ลอจุฬาแล้วก็นอเนน แบบนี้ค่ะเด็กๆคือการที่เด็กๆสามารถสรุปเนื้อหาทั้งหมดที่ได้ฟังได้อ่านหรือได้ดูได้ตั้งแต่ต้นจนจบ โดยที่โดยที่นะคะเด็กๆมีข้อแม้ว่าในการสรุปเรื่องย่อ หรือในการที่เราจะเล่าเรื่องย่อเด็กๆจะต้องบอกเรื่องราวทั้งหมดได้ว่า มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร อ่าเรื่องที่เด็กๆได้อ่านเนี่ยสมมติอ่านนิทาน เด็กๆต้องบอกได้เลยว่านิทานที่เด็กๆอ่านนั้นเกี่ยวกับอะไร มันเกี่ยวกับใคร หรือเกี่ยวกับตัวละครอะไรในนิทานเรื่องนั้น สมมุติอ่านเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ เฮ้ย มันเกี่ยวกับใคร อ่า เด็กๆต้องตอบได้ แล้วใครคนนั้นน่ะ เขาทำอะไร เด็กเลี้ยงแกะทำอะไร ในเรื่องเด็กเลี้ยงแกะทำอะไร แล้วเรื่องที่เด็กๆได้อ่านเนี่ย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ไหน เด็กเลี้ยงแกะเกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งนั่นเอง อ่า สมมุตินะคะเด็กๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไร อ่า เกิดตอนเช้าตอนกลางวันตอนเย็น หรือเกิดเมื่อ อ่า ช่วงเวลาสายๆของวันหนึ่ง เกิดเมื่อกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว แบบนี้เป็นต้น แล้วเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นได้อย่างไร อ่า ทำไมจึงเกิดขึ้น ทำไมเด็กเลี้ยงแกะถึงไม่มีคนไปช่วย แล้วทำไมตอนจบของเรื่องถ้าเด็กๆจำได้ก็คือ แกะเนี่ยโดนหมาป่ากินหมดเลย แล้วเด็กเลี้ยงแกะก็ร้องไห้ว่าไม่มีใครมาช่วย อ่า นี่แหละค่ะเด็กๆในการเล่าเรื่องย่อนั้น เด็กๆจะต้องบอกสิ่งเหล่านี้ให้ได้ว่าเรื่องนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร อย่างที่ครูคิด เอ่อ อย่างที่ครูทำไฮไลท์ให้ดูนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องของใคร ใครคนนั้นกำลังทำอะไร แล้วเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ไหน เกิดขึ้นเมื่อไหร่ แล้วมันเกิดอย่างไร ทำไมมันจึงเกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่ในการเล่าเรื่องย่อเด็กๆทุกคนจะต้องตอบคำถามเหล่านี้ให้ได้ และเวลาที่เราไปเล่าเรื่องย่อให้คนอื่นฟังเนี่ย เด็กๆต้องบอกเรื่องทั้งหมดตรงนี้ให้ได้ค่ะ นี่คือความสำคัญของการเล่าเรื่องย่อนั่นเอง ทีนี้เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วว่าเรื่องย่อหมายถึงอะไร ครูแนทก็จะพาพวกเราเข้าสู่เนื้อหาของพวกเราก็คือเรื่องการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านนั่นเอง เด็กๆคะ การเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่าน มันก็คือการเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนั่นแหละ เหมือนกับ การเล่าเรื่องย่อเรื่องอื่น เพียงแต่ว่าเราจะเน้นเรื่อง ที่เราได้ไปอ่านมา เราอาจจะไม่ได้สนใจว่าเรื่องการฟัง เรื่องการดูอะไรแบบนี้ค่ะเด็กๆ แต่เราสนใจที่เรื่องที่อ่าน การเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านก็เหมือนกับการเล่าเรื่องย่อทั่วๆไปก็คือเป็นการที่เราสรุปเรื่องราวต่างๆที่พวกเราได้อ่านมานั่นเอง แล้วเราได้นำเรื่องย่อนั้นไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง ถ้าเราไม่ได้เล่าให้ใครฟังก็จะไม่ได้เรียกว่าการเล่าเรื่องถูกไหมคะเด็กๆอ่า ขณะที่ ที่สำคัญคือในขณะที่พวกเรากำลัง อ่านหนังสือหรืออ่านเรื่องราวต่างๆเนี่ย ครูขอย้ำนะลูกสิ่งที่พวกเราควรจะต้องรู้แล้วก็ศึกษาไว้หรือว่าควรจะระลึกหรือว่าคิดเสมอก็คือเราจะต้องมีมารยาทในการอ่านด้วย เราจะต้องมีมารยาทในการอ่าน เพราะว่าอะไรถ้าเด็กๆเนี่ยอ่านคนเดียวใช่ไหมคะเรานั่งอ่านในห้องคนเดียวในห้องนอนของเราคนเดียว มันก็ไม่เป็นไรหรอกเราจะอ่านเสียงดังยังไงก็ได้ไม่มีปัญหาไม่มีใครมาว่า แต่ถ้าสมมุติว่าเด็กๆไปนั่งอ่านในห้องสมุด ที่ โต๊ะข้างๆก็มีเพื่อนนั่งอ่านอยู่ โต๊ะข้างหน้าก็มีพี่ป ห้า ป หกนั่งอ่านอยู่ โต๊ะข้างหลังเด็กๆก็มีคุณครูกำลังนั่งทำงานอยู่ เด็กๆจะต้องมีมารยาทในการอ่านหนังสือด้วยนะคะ อ่าถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจครูขอสรุปตัวอย่างของ หน้านี้ให้พวกเราฟัง สมมุติค่ะเด็กๆสมมุติว่าครูแนทอยาก ไปอ่านอ่ะได้ไปอ่านหนังสือนิทานเรื่องนึงเอานิทานเรื่องอะไรดีที่พวกเรารู้จักกันอ่าสมมุติว่าเด็กๆทุกคนน่าจะรู้จักเรื่องหนูน้อยหมวกแดงอ่าครูแนทได้ไปอ่านนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงความยาวประมาณยี่สิบหน้าสมมุติหนูน้อยหมวกแดงอ่าหนูน้อยหมวกแดงยาวประมาณยี่สิบหน้า ครูแนทก็ไปอ่าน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 มาจนจบแล้ว ทีนี้ครูแนทต้องการที่จะมาเล่าเรื่องหนูน้อยหมวกแดงให้พวกเราฟัง ให้เด็กๆทุกคนในห้องฟังว่าเรื่องของหนูน้อยหมวกแดงเนี่ยเป็นยังไง ครูแนทก็จะไม่ได้หยิบหนังสือหนูน้อยหมวกแดงขึ้นมา แล้วก็เปิดอ่านให้พวกเราฟังตั้งแต่หน้าแรกจนถึงหน้าสุดท้ายใช่ไหมคะ ครูก็จะไม่ได้เริ่มต้นว่า กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีกระท่อมแห่งหนึ่งมีคุณยายอ่าอะไรแบบเนี้ยครูแนทจะไม่ได้อ่านตั้งแต่ต้นจนจบเพราะถ้าเกิดว่าครูแนททำแบบนั้นก็จะเหมือนกับการที่เราอ่านนิทานให้กับเด็กๆฟัง แต่ครูไม่ได้เล่าเรื่องย่อให้พวกเราฟัง ถ้าครูจะเล่าเรื่องนิทานนิทานเรื่องหนูน้อยหมวกแดงให้พวกเราฟังเป็นเรื่องย่อครูจะเล่าว่า มีเด็กคนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวโดยการใส่ชุดเป็นชุดอ่าคลุมสีแดงชุดคลุมหัวสีแดงเราก็เลยเรียกเขาว่าหนูน้อยหมวกแดง วันหนึ่งเนี่ยเขาต้องการอ่าหนูน้อยหมวกแดงต้องการที่จะไปเยี่ยมคุณยาย ระหว่างทาง ไปพอเดินทางระหว่างทางก็เดินทางไปถึงบ้านของคุณยาย อ่า ปรากฏว่าหมาป่าได้หลอกคุณยายแล้วก็กินคุณยายลงไปในท้องแล้ว อ่า หนูน้อยหมวกแดงมาเจอเห็นเป็นหมาป่าตอนแรกก็คิดว่าเป็นคุณยาย สุดท้าย หนูน้อยหมวกแดง จับได้หรือมารู้ตัวว่าที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่คุณยายแต่เป็นหมาป่าที่ปลอมตัวเป็นคุณยายมา หนูน้อยหมวกแดงจึงวิ่งหนี แล้วปรากฏว่าคุณพ่อของหนูน้อยหมวกแดงก็มาช่วย แล้วก็เอาขวานเนี่ยผ่าท้องเจ้าหมาป่าตัวนั้นแล้วก็ช่วยคุณยายออกมาได้ นี่คือการเล่าเรื่องย่อเห็นไหมคะว่าครูจะไม่ได้เล่าเรื่องตั้งแต่กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วณดินแดนอันไกลโพ้นมีเด็กหญิงคนหนึ่งไม่เอา เข้าใจการเล่าเรื่องย่อแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่าแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยครูแนทอยากจะ พูดถึง เรื่องที่ครูได้ย้ำเตือนพวกเราตรงนี้ก็คือเรื่องมารยาทในการอ่านก่อนเด็กๆพอจะนึกออกไหมคะว่ามารยาทในการอ่านหนังสือนั้นมีอะไรบ้าง อ่าลองมาดูซิว่าพวกเราเคยทำเรื่องต่อไปนี้หรือไม่ เรื่องแรก เด็กๆคะในการอ่านหนังสือร่วมกับผู้อื่นหรือการใช้ ห้องสมุดร่วมกับผู้อื่นเนี่ยสิ่งที่พวกเราจะต้องทำคือหนึ่งเราไม่ควรอ่านหนังสือเสียงดังรบกวนผู้อื่นอย่างที่ครูบอกว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในห้องคนเดียวอยู่ในบ้านของเราเนี่ยแล้วเราอ่านอยู่คนเดียวเราจะออกเสียงเสียงดังยังไงไม่มีใครว่าเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในที่ที่มีคนอยู่รวมกันมากๆการอ่านเสียงดังเนี่ยเป็นการรบกวนผู้อื่นซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำอย่างยิ่งนะคะ ข้อสองสิ่งที่พวกเราไม่ควรทำขณะอ่านหนังสือคือเราไม่ควรเล่นกันขณะอ่านหนังสือค่ะ หนึ่งมันจะทำให้เราไม่มีสมาธิแล้วก็ลืมเรื่องที่พวกเราอ่านสองมันก็เป็นการรบกวนคนที่นั่งอ่านหนังสืออยู่ด้วยนั่นเอง ข้อสามค่ะเด็กๆข้อนี้สำคัญมากคือเราจะต้องไม่ทำลายหนังสือที่อ่านคำว่าทำลายก็คือเช่นฉีกหนังสือ ขโมยหนังสือหรือว่าไปขีดเขียนลงไปในหนังสือโดยเฉพาะหนังสือของห้องสมุดค่ะเด็กๆเพราะอะไรคะเพราะหนังสือเล่มนั้นไม่ใช่ของเราค่ะเด็กๆเป็นของทุกๆคนทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะหยิบหนังสือมาอ่านได้เหมือนกัน ดังนั้นการที่เราทำลายหนังสือเนี่ยมันก็เป็นเหมือนการทำลาย สมบัติอะของคนอื่นๆไปด้วยจึงเป็นสิ่งที่ไม่สมควรทำนะคะ ที่สำคัญคือเมื่อเราอ่านหนังสือแล้วเราควร นำไปเก็บให้เข้าที่ค่ะเด็กๆอย่างเช่นสมมุติว่าเราอ่านหนังสือในห้องสมุดหลังจากที่เด็กๆอ่านหนังสือเสร็จแล้วอ่ะเด็กๆอาจจะบอกว่าครูคะหนูจำไม่ได้ว่าหนูไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาจากตรงไหนหนูไปหยิบมาสองเล่มหนูจำไม่ได้แล้วว่าเล่มนี้หนูหยิบมาจากตรงไหนไม่เป็นไรค่ะเด็กๆเด็กๆอ่านแล้วเด็กๆไปเก็บไว้ในที่ที่คุณครูเขาจัดเอาไว้ให้ไม่ว่าจะเป็นในรถเข็นหรือว่าอาจจะเป็นกล่องที่อาจจะไว้วางหนังสือที่อ่านเสร็จแล้วอย่าวางทิ้งไว้บนโต๊ะนะคะหนึ่งมันอาจจะเกิดการสูญหายได้และสองมันจะเป็นการที่ ทำให้คนอื่นที่จะมาใช้โต๊ะต่อจากเราเนี่ยใช้ไม่ได้นั่นเองเพราะว่ามันมีหนังสือวางอยู่และสุดท้ายที่สำคัญคือเราจะต้องรักษาหนังสือด้วยเมื่อเลิกอ่านแล้วอย่าเปิดกลางหนังสือหรือคว่ำหนังสือทิ้งไว้ไม่เอาเพราะมันคือการที่ทำให้หนังสือ พังได้ง่ายกว่าเดิมนั่นแหละคือมันเป็นการทำลายหนังสืออย่างหนึ่งนั่นเอง อ่าเด็กๆคะ เมื่อเราเข้าใจเรื่องการเล่าเรื่องย่อแล้วว่าเรื่องย่อคืออะไรและเราเข้าใจแล้วว่ามารยาทในการอ่านหนังสือเป็นอย่างไรบ้าง ไม่มีอะไรมากค่ะในแบบฝึกหัดนี้ครูแนทมีนิทานอีสปมาให้พวกเราดูหนึ่งเรื่องนั่นก็คือเรื่องหมากับเงา ครูแนทจะลองเล่าเรื่องให้พวกเราฟังดู พวกเรายังไม่ต้องลองเล่าเรื่องลองฟังครูก่อนว่าตัวอย่างของการเล่าเรื่องที่ถูกต้องเป็นอย่างไร นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าหมากับเงาเรื่องมีอยู่ว่า หมาตัวหนึ่งคาบก้อนเนื้อวิ่งข้ามสะพานมาเมื่อถึงกลางสะพานก็ก้มลงไปมองในน้ำเบื้องล่างเห็นหมาตัวหนึ่งกำลังคาบชิ้นเนื้อใหญ่กว่าจึงคิดว่าโอ้โหเจ้าหมาตัวนี้มันได้ชิ้นเนื้อมาจากไหนกันนะใหญ่กว่าเราเสียอีก เจ้าหมาคิดในใจด้วยความละโมบความละโมบคือความโลภค่ะเด็กๆด้วยความละโมบจึงอ้าปากเห่าขู่เสียงดังเพื่อจะแย่งเอาก้อนเนื้อก้อนนั้นมาครอง แต่ทันทีที่อ้าปากเนื้อก้อนนั้นก็ร่วงลงไปในน้ำกว่าเจ้าหมาตัวนั้นน่ะจะสำนึกได้ว่าหมากับก้อนเนื้อที่เราเห็นในน้ำคือตัวเดียวกันก็สายไปเสียแล้วอดกินเนื้อแล้ว คราวนี้ครูจะเล่าเรื่อง เด็กๆคะนิทานเรื่องนี้ถ้าจะเล่าเรื่องครูจะเล่าสั้นๆเลยว่า มีหมาตัวหนึ่งอ่ะมันกำลังคาบเนื้อมา ปรากฏว่าระหว่างทางที่ มันไปเจอสะพานมันก็มองลงไปในน้ำมันเห็นว่า เนื้อที่อยู่ในน้ำมันเห็นเป็นเงาเนื้อที่อยู่ในน้ำเนี่ยใหญ่กว่ามัน มันอยากได้ มันก็เลยตัดสินใจเห่าขู่ ห้อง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 เห่าขู่เพื่อที่จะให้ไอหมาตัวที่อยู่ในน้ำเนี่ย คายเนื้อมาให้มันปรากฏว่าในการที่มันเห่ามันต้องอ้าปากใช่ไหมคะเด็กๆเนื้อหล่นลงไปในน้ำตูมสุดท้ายนอกจากจะอดกินเนื้อแล้วยังไม่ได้เนื้อชิ้นใหม่ที่ตัวเองคิดว่า เป็นชิ้นใหญ่กว่าด้วย แค่นี้เลยค่ะเด็กๆ นี่คือการเล่าเรื่องย่อ สำหรับวันนี้นะคะ ครูขอฝากเรื่องการเล่าเรื่องย่อจากเรื่องที่อ่านด้วยนะคะ เด็กๆคะ ครูฝากให้พวกเรากลับไปทวนว่าเรื่องย่อหมายถึงอะไร มารยาทในการอ่านหนังสือมีอะไรบ้าง และลองดูตัวอย่างเรื่องย่อที่ครูได้ยกไปให้พวกเราฟังในห้องเรียนด้วยนะคะ เด็กๆทุกคนคะ เด็กๆสามารถทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในวันนี้ และเนื้อหาที่ได้เคยเรียนทั้งหมดมาได้จากหนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาของอักษรระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ วันนี้ครูแนทต้องขอตัวไปเตรียมการสอนสำหรับคาบต่อไปก่อนนะคะ แล้วพบกันคาบหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education